จะได้เป็นเศรษฐีที่ตามเพลงราชาที่ดินจะได้มีที่อยู่ที่ทำกินจะได้มีที่ดิน
สวัสดีครับพี่น้องครับช่องบ๊ายบายครับ เอารถบัสอีกคันหนึ่งติดมาท่านมา
กันมากมากเราจะได้มีที่ดินนามีที่นาวาแต่เขาทำกินนาดำแต่เขาเข้าไม่ต้องเดือดต้องร้อนตอนแก่ตอนเฒ่าเจ็บตอนเฒ่าเขากินก็สบายสบายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคนไหนซื้อโฉนดที่ดินพระราชทานก็เหมือนเราได้สร้างบุญกับองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเพราะที่ดินที่จะสร้างได้นั้นเราต้องได้ รับ พระบรมราชานุญาต นะพี่น้องต้องได้รับพระบรมราชานุญาต กันเสียก่อน
โอ้หมองจอดรถคือดีแถวะ
กลับมาแล้วทยอยมากินมาที่นี่ กินก่อนเดี๋ยวมีพี่น้องมาทำบุญก็ค่อยว่ากันไปเอามาแล้วนี่จะมากินลูกศิษย์นี่
น้ำไหลแรงมาก
มาเลยฉันมีอยู่ร้านหนึ่ง เอากรรมการเราคนโตก็มีทำบุญที่สันเด็ก นี่ตั้งใจแล้วเบิกเมียแล้วที่นี่เบิกกัน เดิมเบิกอมิตดาแล้ว เอาแกต้องเขียนเองเนี่ยฉันเขียนฉันก็แบ่งบุญแกมาแล้ววะ อยากเมาก็ลิ้นเอา
ไผว่าน้องคนเกเร แซ่บบ่ เอามันคือบ่มีน้ำ อู
หมอลำอยู่นี่ไหมมันจะโตมัน
้ อู้
ลูกน้องเฮียลูกพี่บ่ได้กิน
ไป
ลูกน้อง
บรรยากาศสดๆเลยครับ อ้าวบ่ทันไปไสอยู่ โอ้โห เวทีมาแล้วครับ เจ้ายัง โอ้โห โอ้โห
เขาพอดีกับดูดกี่มะ
โอ้ โดดโดดโดด
ก็ อยู่ในเมืองบ่นี่หรือว่า
โอ้ยห่างมันอยู่อำเภอสูงเนิน
นะครับ
เข้าเมืองก็ประมาณ20โล โอ้ยเหม็นขี้ละยายติง ไปก่อน จะไปไหนอ่ะ อุ๊ย เป็นยังไงหน้าเหลืองไอ้แมะเลยอ่ะ
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวเหมือนกัน ผ่านมาทำไมไม่ซื้อ
ซื้อมาอยู่แต่รถไม่รู้จะจอดตรงไหน
เอาค่อยจอดทันมันติ
ฮะ
ค่อยจอดทันมันติ
อู้จอดถึงหัวหน้าด่าถึงไกลปานนั้น
จะจอดไซสัน
มันดีมากแล้วจะมันถึงไป
จอดดีบ่ ว่าจอดนี่ก็คนเบิ่งอยู่นี่แหม
ฮะ ต้องเสียงเดียว
นี่เขาเสียงอยู่ มันมีหม่องอยู่ด้วย แคบ ป๊าดปิ้งย่าง ร้อนมาก โอ้ย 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 ขอบคุณที่พัดนะครับผม อันนี้คือห้องน้ำเหรอ โอ้ทางนี้น่าเย็น อุ้ย
อือฮึ โอ้ นี่ค่ะ กำลังหาหม้องคนมา
ลักกินขนมอันยาว หิวข้าว
วัตถุมงคลนะจ๊ะพี่น้องได้เข้าพิธีมังคลาพุทธาภิเษก ลงเลขยันต์ประธานด้วยพระคุณเจ้าผู้ทรงคุณวุฒิให้กระแสจิตนะ เข้าไปในวัตถุมงคลให้เป็นเครื่องรางของขลังเอาไว้ป้องกันผีปอบผีโป่งผีพรางผีห้วยผีตองผีกองผีเบิร์ จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ก็จะมีการขุดรักษาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองไปแม่ไปเชิญเลยเด้ออาไปนี่แม่มาจับจองแค่
มีลางสังหรณ์
สอง จากวันนี้ตั้งใจ อามาทำบุญกับพระอาจารย์
ว่าจะได้ยังไง คนลงเลย
กบของเราเจ้าวาดวัดสุใหญ่นายเชิญเลยนะ มีโพเงินโพทอง เป็นทองจำลองเป็นทองพระพุทธเจ้า ของเราให้เรารัชการะบูชากันตรงนี้ใครเสี่ยงก่อนได้เปรียบคนไหนไม่ได้เสี่ยงคนนั้นก็จะเสียเปรียบนะแม่นะ อาเชิญนะไปปิดทองพระประธาน แล้วก็ปิดทองหลวงพ่อจูแล้วก็จะได้ เจิมหน้าต่างเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเรา นะพี่น้องก็ขอเชิญทุกท่านก็สุข
หน้าเวทีอยู่นี่
ว่า
หันหน้ามาพี่เนี่ย
พ่อไปเลย
ฮะ
จะอยู่ขวางเลย
หันหน้ามาไส
หันหน้ามาพี่บ่แม่นบ่
ไปพูดนั่นน่ะไปพูดเคียงไปพูดมันมา
เออ
โอ้ย
คิดว่ารถลำโพงสิอยู่นี่เลย คันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาลูก
เขาให้เอาชิดมากที่สุด
อย่าลืม
ประมาณผีลำโพง
นี่แม่ว่า
พ้อกันคลิปหน้า
ไปพูดเท่ากับสิล่ำไปพูดเลย